ขา
คืบหน้าไหมครับพี่เรื่องที่จะทำละคร
อ๋อ คืบค่ะแต่ไม่รู้ว่าไปถึงหน้าไหนเดี๋ยวค่ะคืบอยู่ค่ะตอนนี้รออีกแป๊บนึงนะคะรอทุกอย่างไอ้เนี้ยค่ะ
เอา หรือหรือรออะไรครับพี่เอตอนนี้
รอนางเอก
เออรอความเหมาะสมเวลาและเวลาและโอกาสไอ้เนี้ยค่ะพี่เอว่ากำลังจะใกล้แล้วล่ะค่ะใกล้แล้วล่ะค่ะพี่เอเดี๋ยวพี่เอจะมัดมือชกเลยค่ะเร็วๆนี้
อ๋อ นางเอกนี่ใจใจอ่อนบ้างหรือยังคะ
พี่ว่าน่าจะมาครึ่งทางแล้วไอ้เนี้ยน่าจะเลยเส้นครึ่งแล้วไอ้เนี้ย
พี่เอกล่อมยังไงคะ
เงินทั้งนั้นเลยค่ะไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยค่ะ
ต้องใช้เยอะแค่
เขาให้เขียนเช็คค่ะ
กล่อมเยอะแค่ไหนครับพี่เอ
รอ ก็เดี๋ยวรออยู่ค่ะเนี่ยพี่เอพยายามหาเงินเนี่ยค่ะก็เพื่ออันนี้นะคะกราบทุกคนด้วยนะคะไอ้เนี้ย
โอ้
ไม่มีทางซิกแซกได้เลยเหรอะคะเอ
เออ
เออ
นอกจากเช็คเนี่ย
อ๋อก็ก็ก็ไม่ต้องซิกแซกค่ะเราเป็นคนพูดตรงไปตรงมาชัดเจนเออเงินมาทุกอย่างก็จบไอ้เนี้ยค่ะ
จริงๆมันเป็นโจทย์ยากมาด้วยความที่เขาก็เล่นมาทุกบทบาททำหมดแล้ว
ใช
ค่ะ
่
แล้ววันนี้เขาจะกลับมาเล่นละครทีเราจะต้อง
เป็นโจทย์ที่ยากตรงไหนรู้เปล่าตรงความเป็นเพื่อนแล้วพี่น้องนี่คือ
อืม
อืมอืม
สิ่งที่ยากที่สุดพี่ก็เลยบอกว่าอย่าคิดแบบนั้นให้คิดบอกว่าฉัน <laughs> ก็คือผู้จัด
อืม
แบบว่าเออแบบเหมือนกับก็ก็แบบว่าทำอะไรไม่ดีก็ดุผู้จัดได้ผู้จัดคนนี้ก็พร้อมที่จะยอมรับในสิ่งที่ที่ที่ไม่ดีอย่างเนี้ย
อืม
ค่ะ
พร้อมที่จะยอมรับในสิ่งที่อยากอยากได้อะไรเนี้ยค่ะทุกอย่าง
ไม่กลัวแกล้งเหรอครับพี่เอพี่เอพูดไปอย่างนี้เขาแบบมาเต็มเลยนะ
พี่เอกก็บอกว่าที่ฉันไม่กลัวเพราะฉันกะว่าจะไม่เข้ากองเลยเดี๋ยว
ก็คือโอนเงินอย่างเดียวเข้า
โอน
โอนเกินจะนั่งเช็คมอนิเตอร์อยู่ที่บ้านนี่ค่ะกลัวโดนดุไอ้เดี๋ยวค่ะไม่รู้วันนี้แต่งตัวถูกกาลเทศะมากองหรือเปล่าเดี๋ยวแต่งแบบว่าใส่ปีกมากองเดี๋ยวโดนดุอีกอะไรเดี๋ยวค่ะอะไรเดี๋ยว
กอง อ่ะ อ่า อ่าหรือจริงๆเราจะร่วมเล่นด้วยเลยจะได้แบบเป็น ประวัติศาสตร์
เออ
จริงๆก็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 มี
ก็มีแบบ
คิดอยู่ เดี๋ยว
อ๋อ
คิดอยู่แต่ไม่รู้เล่นเป็นอะไรดีในยุคพศนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่ะอะไรแบบเนี้ยก็ก็อยากทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดเพื่อจะให้ทุกคนเห็นว่าพี่เอตั้งใจทำตั้งแต่แม่เบี้ยแล้วเรื่องนี้พี่เอก็ตั้งใจมากคือทุกอย่าง
เออ อืม
มันมาจากความตั้งใจเลยขอรอเวลา
ค่ะ
มันคือพีเรียดเหรอครับ
ถ้า มันคือสามสมัยเลยค่ะพี่ตีขาก็คือตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามจนลงมาสู่รัชกาลที่เจ็ดและจนถึงมาสู่เนี่ยค่ะยุคปัจจุบันเนี่ยค่ะ
อืมอืม
สิ่งที่พี่เอกังวลกับเรื่องนี้มากที่สุดคือเรื่องอะไร
จริงๆตอนนี้กังวลที่สุดก็คือละครโหดมาก
ค่ะ
คือเหนื่อยมากคือถ่ายโหดมากเหมือนให้น้องคิดถึงหนังหนังแม่นาคอะค่ะสมัยก่อนรวมกันสักสามเรื่องคูณสามอะความโหดของละครเรื่องนี้
ค่ะ
อืมอืม
คือตายแล้วตายอีกอะค่ะอืมค่ะ
อืม
ค่ะ
ของเราพร้อมตายเหรอครับ
พร้อมตาย
ไม่ค่ะคือถึงว่าในเรื่องอะค่ะ
อ่ะ
คนตายกันเต็มไปหมดเลยอะค่ะอารมณ์แบบแม่เบี้ยเดี๋ยวค่ะที่แบบว่ามันเหมือนมันเหนื่อยแล้วก็
อ๋อ อ่ะ
location นะคะก็ต้องเป็น period ด้วยอย่าง
อ่า
ว่าดูสเกลมันหนักสำหรับนางเอกคนนี้นะคะ
เนี้ยค่ะ ใช่ ไหนจะ ใช่เนี่ยเนี่ยคือพี่ก็เลยต้องแบบว่าเอ้ยทำตรงไหนดีไอ้เดี๋ยวค่ะที่มันไม่ไกลมากไอ้ค่ะเออเดี๋ยวค่ะ
โอ้ แล้วถ้ำติดแอร์ด้วย
ไม่เป็นไรค่ะนางเอกสู้ตายค่ะนางเอกสู้ตายแต่ก็
อันอันนี้นางเอกได้เห็นบทหรือยังหรือได้
แต่นี่ผู้จัดเนี่ยค่ะชอบ location ใกล้บ้านตัวเอง
อ๋
อ๋อ
ไงเดี๋ยวค่ะค่ะ
อ
จริงๆเรามีการบอกเรื่องย่อกับนางเอกไปไหมครับว่า
เอาบทไปให้เรียบร้อยแล้วค่ะนะเออเอาบทไปให้เรียบร้อยแล้ว
เขาเอาออกจากซองหรือยัง
เอาออกแล้วค่ะรู้สึกว่าเอาออกมาหนึ่งตอนแล้วค่ะ
เขาเขา
อ๋อ
แล้วนางเอกมีการแบบ request ไหมคะว่าแบบอยากได้อะไรเพิ่มอะไร
เขาคอมเมนต์ว่ายังไงบ้างคะ
ไม่เลยค่ะเป็นคนไม่ request อะไรเลยค่ะ request ว่าเปลี่ยนผู้จัดได้ไหม <laughs>
เรื่องเดียวเลยเหรอคะ
ล้อเล่นค่ะเขาก็บอกว่าแบบขอนิดนึงอย่างเนี้ยขออ่านบทขอ
เออ
อืม
ตั้งใจเพราะเวลาแกทำงานหรือรับงานอะไรเป็นคนที่ตั้งใจมากๆ
อืมอืม
ค่ะ
พี่เอก็เข้าใจเขาอะค่ะพี่เอก็เตาะทุกวันเลยอะค่ะเตาะเตาะเตาะจนใจอ่อนให้ได้อะค่ะ
อืม เพราะตอนแรกมันก็ดูเป็นโจ๊กกับเรื่องค่าตัวหลายคนเริ่มคิดจริงจังแล้วที่เขาไม่รับเพราะว่าเรื่องค่าตัวคือผู้จัดไม่สู้
อ๋ออ๋ออ๋อตายแล้วอันนี้เป็นการตบหน้าเลยดีกว่าเดี๋ยว
โอ้ย
เรื่องค่าตัวค่ะสู้แต่ถ้ามันสูงเกินอ่ะผู้จัดก็แบบมีรายจ่ายอื่นด้วยไอ้เดียเออ
อันนี้คือฝากบอก
ฝากบอกเขาใช่ไหมคะ
ฝากบอกนะลูกลูกไปเจอเขาบอกเขาหน่อยนะ
แล้วพี่เอกคิดว่าเขาจะเข้าใจใช่ไหม
อ่ะหรือ
เขาเข้าใจค่ะเขาเข้าใจเขาเห็นรายจ่ายพี่เอแล้วเขารู้เลยค่ะว่าพี่เอต้องดูแลคนเยอะ
หรือว่าถ้าหรือว่าถ้า หรือว่าถ้าเล่นกับเราเดี๋ยวมีพรีเซนเตอร์ให้อีกห้าตัว
เออ
อันนั้นนะไม่ต้องเล่นก็มีให้อยู่แล้วเว้ยเลี้ยค่ะเลี้ยค่ะ
เออ
น่ารักที่สุดเลยเป็นเป็นให้เธอทุกอย่างแล้ว
เออ
นะ
คิดว่าอีกนานอีกนานแค่ไหนคะกว่าเขาเออ
เออ เออเราจะได้เห็นภาพนั้นไหมครับยืนประกบกัน
พี่ว่าน่าจะเออพี่ว่าเออเออเออพูดยากมากเลยอ่ะมันเป็นก็ใช่เดี๋ยว
เออเลิกเลิกละเลิกละ
ไตรมาสไหนครับพี่เอกไตรมาสไหน
เดี๋ยวรอคำตอบจากปากของน้องนางเอกคนนั้นนะคะ
โอ้ พี่เอไม่กล้าเอ่ยชื่อเลยเหรอคะ
ก็คือ
ใช่ค่ะนี่เรายังไม่พูดชื่อใครเลยนะคะ
ก็คือพี่เอกเขาพี่เอกเข้าใจใช่ไหมว่าถ้าน้องคนนั้นให้สัมภาษณ์แล้วเขาจะไม่ shot feel เรา
เออมั่นใจค่ะว่าเขาจะไม่ shot feel เลยเดี๋ยวค่ะพวกน้องก็ต้องช่วยด้วยนะคะลูกเลยเดี๋ยวค่ะ
แสดงว่าเปิดกล้องตอนไหน
เนี่ยเหงื่อแตกเลยพูดเรื่องอื่นเนี่ยขายของไม่เห็นเหงื่อแตกเท่ากับพูดถึงนางเอกคนนั้นเลยเนี่ย
อ่า เออเออ
ทำไมกลัวขนาดนี้เนี่ย
นางเอกคนนั้นนะ
อ่ะตอนนี้มันเดินทางมาครึ่งนึงมีอะไรจะฝากถึงนางเอกคนนั้นไหมครับว่ายังไง
บอกว่าพี่คนนี้นะคะรักน้องคนนั้นมากนะคะถ้าไม่เล่นกับพี่คนนี้ก็ไม่รู้เล่นกับคนไหนคนไหนคนไหนได้แล้วแหละค่ะเพราะว่า
พี่เอไม่พี่เอช่วยเอ่ยชื่อนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวน้องคนนั้นฟ้องไง
ถ้าเอ่ยชื่อมันจะดูเป็นธุรกิจดูเป็นเงิน
พี่เกรงใจนะคะน้องอ้ำขา
บทดีมากนะคะบทดีค่ะ
เออ
บอกว่าบทนี้หา
เอ้นี่เรามาดูพี่เอทอล์กโชว์ตลกหรือเปล่าหรือว่ามาสัมภาษณ์พี่เอเดียววะแล้ว
แต่ว่าเรื่องนี้ได้เห็นแน่นอน
ได้เห็นแน่นอนค่ะพี่เอลงไปแล้วค่ะเงินพี่เอจ่ายไประดับหนึ่งแล้วพี่เอจะไม่เอาไม่ไม่ไม่พักโปรเจกต์แน่ไม่ไม่พับแน่นอนค่ะ
ไม่ cancel
พี อาร์ ก็จ้างอยู่แล้วเนี่ยค่ะยืนอยู่ข้างหน้าเดียวค่ะ
บทดีมากเลยนะคะ ต้องเล่นเลย
บทดีปะ
แต่มันกดดันไหมคะพี่เอเพราะว่าตอนแม่เบี้ยก็ทำไว้ดี
จริงๆอ่ะ กดดันคนดูมากกว่าเพราะตอนนี้คนดู แบบเปลี่ยนกระแสไปดูแพลตฟอร์มอื่นเยอะขึ้นอย่างเนี้ยอยากให้คนดูแบบว่ายังรักทีวีเหมือนเดิมอย่างเนี้ยค่ะเราจะได้ทำอะไรให้กับทีวีพี่ๆนักข่าวสื่อมวลชนหรือว่าทุกคนก็ยังยังอยู่กับทีวีอยู่เพราะฉะนั้นคนดูขาก็ต้องรอละครพี่เอนิดนึงนะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนใจไปแพลตฟอร์มอื่นนะคะอย่างน้อยยังดูออฟไลน์ให้ชัวร์ให้มีความสุขกันด้วยนะคะนี่ค่ะกังวล
เพราะว่ากว่าเพราะ
อ่ะแล้วโปร
เรื่องเดียว
กว่าจะได้ทำเรื่องนี้คือ
อีกประมาณสักระยะหนึ่งอย่างเนี้ยค่ะน้องๆได้ถามพี่เออีกนานอ่ะ
อ่า
แล้วแล้วมีโปรนอกจากละครเรื่องนี้มีโปรเจกต์อื่นไหมพี่พี่เอ
อ่าอีกหลาย ก็ตอนนี้เอาเรื่องนี้ให้มันมันมันรู้ล่วงให้รอดก่อนอย่างเนี้ยค่ะ
เอารอดก่อน
โปรเจกต์เด็กๆเป็นไงคะเด็กๆเด็กๆ
เพราะว่า อะไรนะคะ เด็กๆสบายกันดีค่ะตอนนี้ก็ต่างแยกย้ายกันเล่นละครบ้างหมายถึงว่าน้องๆที่ A Entertain ใช่ไหมคะใช่ค่ะประมาณนั้นเมื่อวานดาราน้องใหม่ก็แพ้ค่ะผู้จัดการชนะ งานวันเกิดหนูแหวนไง
อ๋
อ๋อ
ชุดอะค่ะ
อ
พี่ชนะเหรอ
ไม่ชนะ
<laughs> ไม่ชนะพี่เอแพ้
พี่เอแพ้ค่ะ
เขาตีแอฟริกาเรามาจากบราซิล
ค่ะ ใช่ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะพี่เอยอมแต่ดาราน้องเออผู้จัดการบอกว่าถ้าเธอจ่ายเป็นเงินสดเดี๋ยวฉันจะสละตำแหน่งให้เดี๋ยวเออเดี๋ยว
อ๋อ
ฉันบอกว่าอย่าเลยดูเหมือนฉันซื้อรางวัล <laughs> โอเคนะคะ
พี่เอขออีกเรื่องหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
เรื่องที่โจรขึ้นบ้านคือเคลียร์เรียบร้อยแล้วเนาะ
อ๋อเออลืมไปแล้ว
มันมันเป็นยังไงตอนนี้อัปเดตได้ไหม
อัปอัปเดตคดีว่ามัน
ก็ไม่เออทางน้องสาวเป็นคนจัดการอย่างเนี้ยค่ะเพราะของที่หายเป็นของน้องอย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ได้คืนครบไหม
ใช่น้องน่าจะอยู่ที่พี่พี่แอลน่าจะตามอยู่น่าจะได้เกือบครบแล้วอะค่ะพี่
ค่ะ
แต่ก็สบายใจขึ้นเพราะว่าเขาจับคนร้ายได้
อืม
น่าจะประมาณนั้นอย่างเนี้ยพี่แอลเป็นคนของหายพี่เอก็เลยแบบว่าเออเป็นเจ้าของบ้านอย่างเนี้ยคือ
ณตอนนี้กล้องวงจรปิดติดเพิ่มแล้วใช่ไหมครับพี่เอ
ค่ะติดเพิ่มค่ะไอเดียคือติดให้เห็นเลยเขียนหน้าบ้านเลยว่ามีกล้องวงจรปิด เพราะว่าอย่างนั้นเขาไม่รู้เลยเอาชุดตำรวจไปแขวนไว้หน้าบ้านด้วยเดี๋ยว
อย่างอย่างนี้อย่างนี้มันต้องดูแลยังไงกัน
เขาบอกแก้เคล็ดให้ใส่ให้ซื้อผ้าแบบว่าตำรวจทหารหรืออะไรแบบนี้แขวนแขวนไว้ในราวผ้า
ค่ะ พี่เอกก็เลยไปแขวนเหรอ
ซึ่งพี่เอกก็ไม่ได้เชื่อ
ก็ซื้อมาแขวน เผื่อที่ตำรวจมาแล้วเจอเสื้อไอ้โจรมาแล้วเจอเสื้อตำรวจเดี๋ยวค่ะอะไรเดี๋ยวค่ะหรือว่าเจอเสื้อทหาร
โอ้
จริงๆการที่คนเข้าออกบ้านนี้เราต้องเพิ่มความระมัดระวังยังไงบ้าง
นี่ ก็บ้านพี่เอจริงๆก็เหมือนกับวัดเหมือนเหมือนกับอะไรอะค่ะใครจะเข้าจะออกกินข้าวเมื่อไหร่ก็ได้อย่างเนี้ยค่ะอารมณ์แบบว่าไอ้น้องคิดว่าใครใครไปก็ได้อะค่ะบ้านพี่เอพี่เอเลี้ยงต้อนรับทุกคนอะไปถึงกับข้าววางไว้เลยอะ
ค่ะ
เหมือนสมัยพี่เออยู่บ้านรองบ้านพ่อรองแม่ทุมอะค่ะเขาต้องทำกับข้าว
รอไว้
ให้ทุกคนรอไปกินพี่เอก็เลยแบบไม่ได้ดูว่าใครเข้าใครออกมากันเลยค่ะเนี่ยแม้กระทั่งตัวแทนเนี่ยค่ะพี่ระดาหรือว่าทีมเอซิเกตไปทีหนึ่งร้อยคนก็มีอย่างเนี้ยค่ะใช่ค่ะไปกันเป็นร้อย
แต่แต่มันต้องเรา แต่มันต้องเรา
ไปบ้านพี่เอเนี่ยค่ะ
อิ่มแล้วมีห่อด้วย
เนี่ยค่ะอิ่มแล้วห่อกลับบ้านพี่เอก็เลยแบบว่าไม่ค่อยซีเรียสเดี๋ยวค่ะนะ
แต่มันต้องระมัดระวังขึ้นไหมคะ
ค่ะอาจจะต้องระมัดระวังมากขึ้นเดี๋ยวค่ะนะคะ
โอเค
ค่ะ
โอเคค่ะ
นะคะ
พี่เอพี่เอซับเหงื่อก่อน
พี่
ซับ
ครับผม
เอซับขอทิชชู่ซับเหงื่อ
เหงื่อหน่อยนะวันนี้
ซับเหงื่อก่อนแล้วค่อยมาถ่าย